การสอนเขียนโค้ดให้เด็กๆ เนี่ยนะคะ ให้เข้าใจแล้วก็สนุกไปด้วยอ่ะ อืม หลายคนมองว่าเป็นเรื่องท้าทายเหมือนกันนะคะ จะทำยังไงให้เรื่องเทคโนโลยีที่ดูซับซ้อน กลายเป็นเรื่องที่เข้าถึงง่าย ไม่น่าเบื่อ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละค่ะ มาเจาะลึกกรณีศึกษาที่น่าสนใจมาก เป็นการวิเคราะห์วิธีการสอน Coding ด้วยโปรแกรม Scratch ของคุณครูพีรพล วงศรีเทพ จากโรงเรียนบ้านช่องกระพัดค่ะ
ใช่ครับ คือข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยมาจากการวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญเลยนะครับ ที่เขาได้ดูทั้งไฟล์เสียงบันทึกการสอนจริงๆเอ่อแล้วก็เอามาเทียบกับแผนการจัดการเรียนรู้ที่คุณครูเขาเขียนไว้เลย
อ๋อ ดูของจริงเทียบกับแผนเลยนะคะ
ครับผม
แล้วเป้าหมายการคุยของเราวันนี้ก็คือจะมาดูกันว่า บทเรียนนี้เนี่ยทำได้ดีแค่ไหน ในการปูพื้นฐานเรื่อง coding ให้เด็กๆ อะไรคือเคล็ดลับหรือปัจจัยสำคัญที่ทำให้การสอนครั้งนี้มัน work มีประสิทธิภาพนะคะ เราจะพิจารณากันตั้งแต่ความสอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้หรือ เค พี เอ ที่เราเรียกกัน การนำแนวคิดเอ่อการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐานหรือ พี บี แอล มาใช้ แล้วก็มีข้อเสนอแนะอะไรบ้างเพื่อการพัฒนาต่อยอดด้วยค่ะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันที่ผลการประเมินต่อเลย เป้าหมายหลักของบทเรียนนี้คือการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Scratch ให้ตัวละครเคลื่อนที่ใช่ไหมคะ การวิเคราะห์เนี่ยได้ตรวจสอบว่าการสอนจริงมันบรรลุเป้าหมายตามแผนไหม ครบทั้งความรู้หรือ K ทักษะกระบวนการหรือ P แล้วก็เจตคติคือ A หรือเปล่า ผลเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผลผลออกมานี่เอ่อน่าสนใจมากครับ คือมันมีความสอดคล้องครบถ้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยในทุกด้านเลยครับ ทั้ง K ทั้ง P ทั้ง A
โหร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้ง สาม ด้านเลยเหรอคะ ฟังดูแบบ โอ้โห เป็นบทเรียนในอุดมคติเลยนะคะเนี่ย มีอะไรที่ทำให้มั่นใจได้ขนาดนั้นคะ อย่างด้านความรู้หรือ K ที่ว่านักเรียนต้องอธิบายการใช้บล็อกคำสั่งต่างๆ ได้เนี่ยค่ะ อันนี้มีหลักฐานอะไรมายืนยันคะ
ครับ เป็นคำถามที่ดีครับ คือที่บอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันจะราบรื่นไม่มีสะดุดเลยนะครับ แต่หมายถึงว่าเป้าหมายหลักๆ ที่ตั้งไว้ในแผนนะครับ มันบรรลุผลจริง ๆ สำหรับด้านความรู้หรือ K เนี่ย สิ่งที่สังเกตเห็นชัดๆ เลยก็คือ คุณครูเขาไม่ได้แค่บอกว่าบล็อกนี้ทำอะไรบล็อกนั้นทำอะไร แต่มีการอธิบายที่มันเชื่อมโยงให้เห็นภาพอะครับ อย่างเช่นเอ่ออธิบายเรื่องแกน x แกน y เพื่อให้เข้าใจทิศทาง การเคลื่อนที่ การปรับขนาดตัวละคร หรือที่สำคัญมากๆ เลยคือ หลักการทำงานของบล็อกเคลื่อนที่ ที่ครูชี้ให้เห็นว่าการใส่ค่าเวลาต่างกันเนี่ยมันมีผลต่อความเร็วยังไง หรือการใช้บล็อกรอเพื่อสร้างจังหวะ สร้าง delay ให้การเปลี่ยนท่าทางมันดูเป็นธรรมชาติขึ้น
อ๋อ ค่ะค่ะ คือเน้นความเข้าใจจริง ๆ ไม่ใช่แค่จำว่าบล็อกไหนทำอะไร
ถูกต้องครับ แล้วหมัดขามที่ชัดเจนมากๆก็คือ พอดูจากใบงานที่นักเรียนทำประกอบกับการฟังเสียงการตอบคำถามในห้องเรียนเนี่ย นักเรียนสามารถอธิบายได้จริง ๆ ครับว่า ชุดคำสั่งที่เห็นเนี่ยมันมีผลยังไง เช่น บล็อกชุดนี้ทำให้กระโดดนะ ชุดนี้ทำให้เปลี่ยนรูปร่าง หรือชุดนี้ควบคุมลูกบอลอะไรแบบนี้ครับ มันแสดงว่าเขาเข้าใจหลักการทำงานเบื้องหลังจริง ๆ ไม่ใช่แค่ทำตามขั้นตอนเฉยๆ ก็เลยถือว่าบรรลุเป้าหมายด้านความรู้ไปได้ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ไม่ใช่แค่ทำได้ แต่ต้องอธิบายได้ด้วยว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น แล้วด้านทักษะกระบวนการหรือ พี โอ เอ ล่ะคะ ที่ว่าต้องเขียนโปรแกรมให้ตัวละครทำงานได้จริง อันนี้เห็นผลเป็นรูปธรรมยังไงบ้างคะในห้องเรียน
ด้านทักษะหรือ P นี่ก็ชัดเจนไม่แพ้กันครับ เพราะหัวใจสำคัญของมันคือการลงมือทำจริง ซึ่งนักเรียนก็ได้ปฏิบัติจริงตลอดคาบเลยครับ ตั้งแต่เริ่มวางบล็อกคำสั่งตามใบกิจกรรม ลองเปลี่ยนฉากหลัง ปรับค่าตัวเลขต่างๆ ด้วยตัวเอง ที่สำคัญคือมีการเอาความรู้มาประยุกต์ใช้แก้ปัญหาด้วย เช่น การเพิ่มเงื่อนไขว่าถ้าสไปรท์แตะลูกบอลให้หยุดทั้งหมด อันนี้คือเริ่มเป็นการแก้ปัญหาแล้วนะครับ ไม่ใช่แค่ทำตามอย่างเดียว
อืม ค่ะ แล้วมีการแก้ปัญหาที่มันซับซ้อนกว่านั้นไหมคะ แบบที่ เอออาจจะไม่ได้มีบอกไว้เป๊ะๆในใบงาน
อืมครับมีครับ มีจุดที่น่าสนใจมากเลยคือตอนที่นักเรียนเขาเจอปัญหาว่า ตัวละครที่เขาเขียนโปรแกรมไว้อะครับ มันกระโดดหลบลูกบอลไม่ทัน ซึ่งอันนี้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นหน้างานจริง ๆ คุณครูไม่ได้บอกคำตอบเลยนะครับ ไม่ได้บอกว่าเอาต้องแก้ค่านี้นะ แต่ใช้วิธีกระตุ้น ถามนำให้นักเรียนลองสังเกตดูซิลองปรับค่าความเร็วดู ทั้งความเร็วกระโดดความเร็วลูกบอลเอ่อลองปรับด้วยตัวเอง จนกระทั่งหาจุดที่มันสมดุลได้สำเร็จ ตรงนี้แหละครับคือการแสดงทักษะการแก้ปัญหาหรือ problem solving ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญมาก ๆ ของการเขียนโปรแกรมเลยทำให้ด้าน P เนี่ยก็ถือว่าบรรลุผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ตามเป้าหมายครับ
โห การที่ครูไม่บอกคำตอบตรงๆ แต่กระตุ้นให้ลองเองนี่สำคัญมากๆ จริง ๆ นะคะ มันทำให้เขาได้คิดได้เรียนรู้จากปัญหาจริง ๆ ทีนี้มาถึงด้านสุดท้ายค่ะ ด้านเจตคติหรือ A ที่วัดเรื่องความใฝ่เรียนรู้ อันนี้สังเกตจากอะไรได้บ้างคะ มันก็เอ่อเป็นเรื่องที่วัดผลเป็นรูปธรรมยากเหมือนกันนะคะ เรื่องเจตคติเนี่ย
จริงครับ วัดยาก วัดเป็นตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้ แต่ว่ามันมีพฤติกรรมบ่งชี้ที่สังเกตเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนมากครับ ตลอดการสอนเนี่ยจะเห็นเลยว่า นักเรียนเขากระตือรือร้นมาก คือมีส่วนร่วมสูงมากตั้งแต่ตอนต้นเลยครับ ที่ครูใช้เกมไดโนเสาร์มาเป็นตัวนำนักเรียนก็ตอบคำถาม แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแบบ ดูสนุกสนานมาก หรือตอนที่ให้ลองวางบล็อกคำสั่งต่างๆ ก็มีการตอบสนองทันที มีการเสนอแนวทางแก้ปัญหาเอ่อมีการทดลองปรับค่าต่างๆ ด้วยความสนใจเองเลย
แล้วมีตัวอย่างที่แบบชัดๆไหมคะว่าเขาดูสนุกหรือว่าอินไปกับกิจกรรมมากๆอะไรแบบเนี้ย
เนี่ยครับ มีจังหวะหนึ่งที่นักเรียนเขาลองเล่นเกมที่ตัวเองเพิ่งปรับโค้ดไป แล้วอาจจะพลาดหรือตายในเกมอะไรแบบนี้นะครับ ก็มีโพร่งออกมาประมาณว่า โอ้โหครู โดดไป ห้าจี เลย อะไรทำนองนั้น ซึ่งแม้จะเป็นภาษาพูดเล่นๆนะครับ แต่มันสะท้อนว่าเขากำลังสนุก เขามีอารมณ์ร่วมกับสิ่งที่ทำอยู่จริง ๆ ไม่ใช่แค่ทำตามคำสั่งไปเรื่อยๆ แบบเอ่อหน้าตาเบื่อๆ บวกกับการที่พวกเขาสามารถตอบคำถามในใบงานได้ถูกต้อง แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับครูอย่างต่อเนื่องเนี่ย ก็ยิ่งตอกย้ำว่าพวกเขามีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนในเรื่องนี้จริง ๆ ครับ ดังนั้นด้านเจตคติหรือ A เนี่ยก็ถือว่าผ่านเกณฑ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เช่นกัน
โห ฟังดูแล้วเป็นภาพรวมที่น่าประทับใจมากเลยค่ะ การที่บทเรียนนี้บรรลุเป้าหมายได้ครบถ้วนทั้ง K ทั้ง P ทั้ง A แบบนี้ แสดงว่าต้องมีวิธีการสอนที่ไม่ธรรมดาอยู่เบื้องหลังแน่ ๆ เลย คำถามสำคัญต่อมาก็คือทำไมบทเรียนนี้ถึงประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้คะ อะไรคือกลไกสำคัญหรือเคล็ดลับที่ทำให้มัน work คะ
ครับผม นั่นเป็นประเด็นที่การวิเคราะห์เนี่ยเขาเจาะลึกลงไปต่อเลยครับ แล้วก็พบว่าหัวใจสำคัญที่ทำให้การสอนครั้งนี้ได้ผลดีมากๆเนี่ยมาจากการที่คุณครูพีรพล ท่านได้นำหลักการของการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน หรือที่เรียกกันว่า problem based learning เอ่อ พี บี แอล นะครับ มาปรับใช้อย่างเป็นธรรมชาติ และก็มีประสิทธิภาพสูงมาก
พี บี แอล หรือคะ อืม พอจะอธิบายขยายความได้ไหมคะว่าหลักการ พี บี แอล นี้มันเข้ามามีบทบาทในการสอน Scratch ครั้งนี้ยังไงบ้างคะ มันต่างจากการสอนแบบที่เราคุ้นเคยกันทั่วไปยังไง
ได้เลยครับ คือสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ คือการสอนครั้งนี้เนี่ยมันสะท้อนองค์ประกอบสำคัญสำคัญของ พี บี แอล ได้อย่างชัดเจนหลายข้อเลยครับ ข้อแรกที่เด่นชัดมากเลยคือการเริ่มต้นด้วยปัญหาที่กระตุ้นความอยากรู้หรือ problem driven คือคุณครูไม่ได้เริ่มด้วยการบอกว่าอ่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนบล็อกคำสั่งนี้นะครับ แต่เริ่มด้วยการให้ลองเล่นเกมไดโนเสาร์ที่เด็กๆ คุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว แล้วก็ตั้งคำถามชวนสงสัยชวนคิดต่อว่า เอ๊ะ เกมนี้มันทำงานยังไงนะ ทำไมเรากดปุ่มนี้แล้วไดโนเสาร์มันกระโดด แล้วเราจะสร้างอะไรแบบนี้ด้วยตัวเองได้ยังไง คำถามเหล่านี้แหละครับที่มันสร้างปัญหาหรือความท้าทายที่น่าสนใจขึ้นมาทำให้นักเรียนเกิดความอยากรู้อยากหาคำตอบด้วยตัวเอง
อ๋อ ค่ะค่ะ คือใช้สิ่งที่เขาคุ้นเคยใกล้ตัว มาสร้างความสงสัยก่อน แล้วค่อยพาไปหาเครื่องมือหรือความรู้เพื่อตอบคำถามนั้นๆ
ใช่เลยครับ นั่นแหละครับ มันทำให้การเรียนรู้มันมีเป้าหมายที่ชัดเจนสำหรับตัวเด็กตั้งแต่ต้นเลย แล้วต่อมาก็คือ การเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางหรือ student centered ตลอดกิจกรรมเนี่ยนักเรียนคือคนลงมือปฏิบัติจริงนะครับ เป็นคนสังเกต ทดลองวางบล็อก อาจจะผิดบ้างถูกบ้าง เสนอวิธีแก้ปัญหา ครูไม่ได้เป็นคนพูดหรือสาธิตอยู่หน้าชั้นตลอดเวลา
แล้วบทบาทของครูเปลี่ยนไปเป็นแบบไหนคะ ถ้าไม่ใช่ผู้บรรยายหลักเหมือนเดิม
บทบาทครูก็จะกลายเป็นผู้อำนวยความสะดวกครับ หรือ facilitator หรือจะเรียกว่าเป็นโค้ชก็ได้ครับ คือครูจะคอยตั้งคำถามกระตุ้นมากกว่า เช่น ลองดูซิว่าถ้าเปลี่ยนค่านี้แล้วเกิดอะไรขึ้น เอ๊ะ มีวิธีอื่นอีกไหมที่จะทำให้มันเคลื่อนที่แบบที่เราต้องการ หรือให้คำแนะนำชี้แนวทางเมื่อนักเรียนติดปัญหาจริง ๆ อย่างตอนหาจุดสมดุลความเร็วกระโดดกับลูกบอลนั่นแหละครับ ครูไม่ได้แก้ให้แต่ชี้แนวทางให้ไปลองต่อเอง ซึ่งแนวทางแบบนี้มันก็ส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง หรือ self-directed learning โดยตรงเลยครับ นักเรียนต้องพยายามคิดพยายามหาทางออกด้วยตัวเองก่อน
เรียนที่เฉียบคมมาก ๆ เลยนะคะเนี่ย
ถูกต้องเลยครับ และองค์ประกอบสุดท้ายที่สำคัญของ พี บี แอล ที่เห็นในการสอนนี้ก็คือ งานหรือภารกิจที่มีความหมาย หรือ authentic tasks การที่นักเรียนได้ลงมือสร้างกลไกอะไรบางอย่าง ที่มันคล้ายกับเกมที่เขาเพิ่งเล่นไป หรือได้แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในการทำให้ตัวละครมันเคลื่อนไหวได้อย่างที่ต้องการเนี่ย มันเป็นงานที่จับต้องได้นะครับ มันท้าทายแล้วก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจน มันไม่ใช่โจทย์แบบนามธรรมที่ทำเสร็จแล้วก็จบไป แต่เป็นสิ่งที่เขาสัมผัสได้ถึงความสำเร็จจริง ๆ เมื่อทำได้
ฟังดูแล้ว พี บี แอล นี่เป็นแนวทางที่เน้นให้ผู้เรียนได้เรียนผ่านการลงมือทำแล้วก็เรียนผ่านการแก้ปัญหาจริง ๆ เลยนะคะ มีองค์ประกอบอื่น ๆ ของ พี บี แอล ที่พบในการวิเคราะห์ครั้งนี้อีกไหมคะ
กับมีอีกประเด็นที่น่าสนใจคือเรื่องการทำงานร่วมกันหรือ collaboration ซึ่งจริงๆ ก็เป็นส่วนหนึ่งของ พี บี แอล เหมือนกัน ในแผนการสอนของคุณครูเนี่ยมีการระบุถึงการร่วมกันแสดงความคิดเห็นอยู่นะครับ แต่ว่าเอ่อจากการฟังเสียงบันทึกเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นภาพกิจกรรมที่เน้นการทำงานเป็นคู่หรือเป็นกลุ่ม อย่างชัดเจนเท่ากับกิจกรรมที่แต่ละคนลงมือทำด้วยตัวเอง ซึ่งถ้าจะมองหาจุดที่แบบเสริมให้มันแข็งแกร่งขึ้นไปได้อีกเนี่ย การเพิ่มกิจกรรมที่ต้องพึ่งพาอาศัยกันมากขึ้น เช่น ให้ช่วยกันหาข้อผิดพลาด หรือ debug ในโค้ดของเพื่อน หรือระดมสมองกันออกแบบกลไกเกมที่มันซับซ้อนขึ้นเป็นทีม ก็น่าจะยิ่งส่งเสริมทักษะการทำงานร่วมกัน ซึ่งเป็นทักษะสำคัญมากในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้ดียิ่งขึ้นไปอีกครับ
เข้าใจเลยค่ะ ก็คือเป็นการต่อยอดจากฐานที่ดีมาก ๆ อยู่แล้ว ให้มันสมบูรณ์ขึ้นไปอีกขั้นในมิติของการทำงานร่วมกัน ทีนี้ถึงแม้ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยการสอนครั้งนี้จะยอดเยี่ยมมาก ๆ เลยนะคะ แต่การวิเคราะห์ก็มักจะมาพร้อมกับข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนาเสมอ ข้อเสนอแนะจากการวิเคราะห์ครั้งนี้ มีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างคะ นอกจากเรื่องการทำงานร่วมกันที่เพิ่งพูดถึงไปเมื่อสักครู่นี้
ใช่ครับ ก็มีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมอีกสัก สองถึงสาม ประเด็นนะครับ ซึ่งต้องย้ำอีกทีว่าเป็นไปเพื่อการต่อยอดนะครับ ไม่ใช่การตำหนิข้อบกพร่องร้ายแรงอะไร เพราะภาพรวมเนี่ยคือทำได้ดีมากอยู่แล้ว ข้อแรกก็ต่อเนื่องจากเมื่อกี้นี้เลยครับ คือส่งเสริมการทำงานร่วมกันเป็นทีมให้ชัดเจนขึ้น อาจจะลองออกแบบกิจกรรมที่มันต้องอาศัยการทำงานเป็นคู่หรือกลุ่มเล็กๆ จริง ๆ เช่น อาจจะเป็น pair programming ที่ให้นักเรียนสลับกันเขียนโค้ด สลับกันเป็นคนตรวจ หรือให้กลุ่มช่วยกัน debug โปรแกรมของเพื่อนที่ไม่ทำงานตามที่คิด คือการที่ได้อธิบายความคิดของตัวเองให้เพื่อนฟัง หรือได้รับฟังมุมมองของเพื่อนเนี่ย มันจะช่วยให้เข้าใจเรื่องนั้นๆ ได้ลึกซึ้งขึ้น แล้วก็ได้ฝึกทักษะการสื่อสารไปในตัวด้วยครับ
อืม การ debug โค้ดเพื่อนนี่น่าจะได้เรียนรู้เยอะจริง ๆ นะคะ ทั้งจากปัญหาของเพื่อนแล้วก็ได้ฝึกอธิบายแนวคิดของเราเองด้วย แล้วข้อต่อไปล่ะคะ
ข้อที่ สอง คือการเพิ่มช่วงเวลาสำหรับการสะท้อนคิด หรือ reflection และการเชื่อมโยงสู่โลกภายนอกครับ คือหลังจากที่นักเรียนทำกิจกรรมสำเร็จแล้วเนี่ย อาจจะใช้เวลาสักครู่หนึ่งชวนคุยหรือตั้งคำถามกระตุ้นให้เขาคิดต่อยอด อย่างเช่น หลักการเรื่องลำดับคำสั่ง เรื่องเงื่อนไข หรือการรอที่เราใช้ใน Scratch วันนี้แหละ มันเหมือนหรือต่างจากขั้นตอนการทำอะไรในชีวิตประจำวันของเราบ้างไหม หรือทักษะการลองผิดลองถูก การค่อยๆ ปรับแก้ปัญหาที่เราทำในวันนี้เนี่ย มันเอาไปใช้แก้ปัญหาเรื่องอื่นๆ นอกห้องเรียนได้ไหม แล้วใช้อย่างไร การสะท้อนคิดแบบนี้ครับ จะช่วยให้การเรียนรู้มันมีความหมายที่ลึกซึ้งขึ้น แล้วก็ทำให้นักเรียนเห็นคุณค่าในการนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงได้มากขึ้น
อืม เป็นการช่วยให้นักเรียนดึงบทเรียนสำคัญออกมาจากกิจกรรม ไม่ใช่แค่สนุกแล้วก็ลืมไปเมื่อหมดคาบ
ใช่ครับ และข้อเสนอแนะสุดท้ายก็จะเกี่ยวข้องกับการจัดการความแตกต่างระหว่างผู้เรียน หรือ differentiation ครับ คือจากการฟังเสียงเนี่ย ก็เห็นว่าครูมีการบริหารจัดการเวลาในภาพรวมได้ดีอยู่แล้ว แต่เพื่อรองรับความจริงที่ว่านักเรียนแต่ละคนก็มีพื้นฐาน มีความถนัด แล้วก็เรียนรู้ด้วยความเร็วที่ต่างกันไปนะครับ การเตรียมภารกิจเสริมหรือ challenge สำหรับคนที่ทำกิจกรรมหลักเสร็จเร็วกว่าเพื่อน เช่น อ่ะ ลองเพิ่มอุปสรรคในเกมอีกแบบดูซิ หรือลองทำระบบนับคะแนนเพิ่มดูไหม ควบคู่ไปกับการมีแนวทางหรือมีเวลาสำหรับสนับสนุนเพิ่มเติมสำหรับคนที่อาจจะต้องการเวลา หรือต้องการคำแนะนำมากกว่าเพื่อนคนอื่นๆ ก็น่าจะช่วยให้ทุกคนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพของตัวเองมากขึ้นครับผม
ประเด็นเรื่อง differentiation นี่เป็นความท้าทายของการศึกษาในทุกระดับทุกวิชาเลยนะคะทำยังไงให้ทั้งคนที่ไปได้เร็ว แล้วก็คนที่ต้องการการสนับสนุนเป็นพิเศษ ได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมทั้งคู่ ข้อเสนอแนะเหล่านี้ก็ดูเป็นการต่อยอดที่สมเหตุสมผลมากๆค่ะ แล้วบทสรุปสุดท้ายของการวิเคราะห์ทั้งหมดนี้คืออะไรคะ ถ้าให้ประเมินภาพรวม แล้วก็อาจจะให้คะแนนออกมาเลยจะเป็นยังไงคะ
ครับ สรุปโดยรวมนะครับ จากการพิจารณาทั้งหมด ทั้งความสอดคล้องกับจุดประสงค์ เค พี เอ ที่ทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์การนำหลักการ พี บี แอล มาปรับใช้อย่างยอดเยี่ยม บรรยากาศการเรียนรู้ที่ส่งเสริมความใฝ่รู้ใฝ่เรียนของนักเรียน และการทำหน้าที่ Facilitator ที่มีประสิทธิภาพของคุณครู รวมทั้งพิจารณาข้อเสนอแนะเพื่อการต่อยอดที่คุยกันไปแล้วเนี่ย ผมมองว่านี่เป็นการสอนที่ยอดเยี่ยมและมีประสิทธิภาพสูงมากครับ ถ้าให้คะแนนออกมาเป็นตัวเลขนะครับ ผมให้ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ ครับ
เก้าจุดห้า โอ้โห ถือว่าสูงมากจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ ที่ให้คะแนนสูงขนาดนี้เพราะว่าจุดแข็งมันชัดเจน แล้วก็เป็นจุดที่สำคัญมากๆด้วย คือการที่แผนการสอนมันไม่ได้อยู่แค่ในกระดาษ แต่ถูกนำมาปฏิบัติจริงได้อย่างเห็นผลชัดเจน นักเรียนได้พัฒนาครบทั้งความรู้ K ได้ฝึกทักษะการลงมือทำและแก้ปัญหาจริง P และก็มีทัศนคติที่ดีสนุกกับการเรียนรู้ A ผ่านกระบวนการที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางอย่างแท้จริง ส่วน ศูนย์จุดห้า ที่หายไปก็เป็นเพียงพื้นที่เล็ก ๆ ครับสำหรับการต่อยอดในเรื่องการทำงานร่วมกันที่ชัดเจนขึ้น การสะท้อนคิดเชื่อมโยง แล้วก็เรื่อง differentiation ที่ถ้าเสริมเข้าไปได้ก็จะทำให้สมบูรณ์แบบยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกครับ
ชัดเจนมากเลยค่ะ สรุปแล้วสิ่งที่เราได้เห็นจากการเจาะลึกกรณีศึกษานี้ ก็คือตัวอย่างของการสอน Coding ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงเลยนะคะ มันแสดงให้เห็นว่าการออกแบบบทเรียนที่ดี โดยใช้กลยุทธ์อย่าง พี บี แอล ที่เริ่มต้นจากปัญหาใกล้ตัวเด็ก และมีความน่าสนใจเนี่ย สามารถเปลี่ยนวิชาที่อาจจะดูซับซ้อน ให้กลายเป็นการผจญภัยที่ท้าทายแล้วก็สนุกสนานสำหรับเด็กๆ ได้จริง ๆ
ถูกต้องเลยครับ และยังชี้ให้เห็นถึงบทบาทที่สำคัญมาก ๆ ของครูในฐานะผู้อำนวยความสะดวก หรือ facilitator ที่คอยกระตุ้น ตั้งคำถาม และให้การสนับสนุนมากกว่าจะเป็นแค่ผู้ถ่ายทอดความรู้เพียงอย่างเดียว ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการเรียนรู้ในยุคปัจจุบันเลยครับ
เป็นกรณีศึกษาที่มีประโยชน์มาก ๆ เลยค่ะ โดยเฉพาะสำหรับคุณครูหรือคนที่สนใจเรื่องการจัดการเรียนรู้ด้านเทคโนโลยี หรือวิทยาการคำนวณนะคะ
ครับผมก่อนจะจบการพูดคุยกันวันนี้ ผมอยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสักนิดหนึ่งครับ คือจากที่เราเห็นกันว่าบทเรียนนี้สามารถนำเกมง่ายๆ ที่เด็กคุ้นเคยอย่างเกมไดโนเสาร์เนี่ยมาเป็นสะพานเชื่อมไปสู่การเรียนรู้พื้นฐานการเขียนโค้ดที่อาจจะดูซับซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆเลย มันทำให้ผมอดคิดไม่ได้ว่า แล้วมันมีประสบการณ์อื่นๆ ในชีวิตประจำวันของเรา หรือมีเกมง่าย ๆ หรือกิจกรรมรอบตัวอะไรอีกบ้าง ที่เราอาจจะมองข้ามไป แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นประตูบานใหม่ที่จะช่วยให้เรา หรือผู้เรียนคนอื่น ๆ เข้าใจแนวคิดที่ซับซ้อนในเรื่องต่างๆ ได้ง่ายขึ้นก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ภาษา หรือแม้แต่ทักษะชีวิตอื่น ๆ ก็ตาม
โอ้โห เป็นคำถามปิดท้ายที่กระตุ้นให้เรากลับไปมองสิ่งรอบตัวด้วยมุมมองใหม่จริง ๆ เลยนะคะ ว่าอะไรๆก็อาจจะเป็นบทเรียนได้ถ้าเรามองเป็น ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะสำหรับข้อมูลเชิงลึก แล้วก็การวิเคราะห์ที่ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรมากมายในวันนี้ และขอบคุณสำหรับการมาร่วมสำรวจกรณีศึกษาการสอน Coding ที่น่าสนใจของคุณครูพีรพลวงศรีเทพในครั้งนี้ค่ะ
ยินดีครับผม